เอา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 ดูดูดูโอ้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 ลุกครับลุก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  โอ้ งาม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 ครับตัวนี้ สาม สอง หนึ่งไป โอ้ สวัสดีครับน้าซักครับ พาพี่พน้องมาเก็บบักหอยเลยครับนี่ เก็บบักหอยเชอรี่ครับ อย่าลืมนี่ครับถุงมือ อันบ่ใส่นี่อันตรายครับ ปลาบักหอยเชอรี่สมีดโก้นี่แหละครับ คมอีหลี กันในปลาเข้าไปแล้วโว้ยพี่น้องเอ้ย เอาละครับมาเก็บบักหอยนำกันครับพี่น้อง นี่ครับ พี่น้องโอ้ยแบบหอบขึ้นหอบขึ้นครับพี่น้องครับ ครับน้ำไหลครับ นี่มันอยู่ใต้ใต้นี้ครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับพี่น้องครับนี่เห็นบ่ โอ้ยครับนี่ เป็นน้ำหลามอยู่พี่น้องนี่ นี่ครับ นี่ โอ้ยเป็นตัวใหญ่ครับ อยู่ใต้ อยู่ใต้หญ้าครับพี่น้องนี่ โอ้ยัง ให้นาซักเก็บก่อนครับพี่น้องครับ นี่ครับมาทางนี้ครับ นี่ก็เขาครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นน้ำดำอยู่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับในกล่องคือสีเบิ่งยากครับ นี่ครับ มาเบิ่งพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับเห็นไหม นี่จะบอกหอยครับนี่ไปเรื่อยๆครับนี่ นี่ครับโอ้กรอบขึ้นกรอบขึ้นพี่น้องบอกหอย เทือละ เทือละกรอบเทือละกรอบแล้วพี่น้องนี่ หลายอีหลีครับ นี่ครับ หน่วยหน่วยนาวหน่วยใต้ก็มีครับเอาออก มันมากสิเป็นหลายครับนี่ งาม นี่พี่น้อง นี่ครับ บางคนก็มาเก็บเอา ไปต้มเอาหัวมันครับ เหลือก็ตัวใหญ่ๆมันพี่น้องกันจะไปต้มเอาหัวครับ ต้มไปเก็บไว้ถ้ากินนานาแรงครับ แต่ของนาซักนี่สิไปให้เป็ดเด้อพี่น้อง ไปถูกให้เป็ดครับ นี่พี่น้องมองเนี่ย เอ้ยหอบเอาหอบเอาพี่น้อง ไปหาเก็บตามกันแท้ตามหยังกันเพื่อสิได้พี่น้อง มันก็หลายอยู่แต่บ่หักเสียเวลาพี่น้อง เมื่อมองน้ำไม่ไหลนี่ครับนี่จังซี่ครับแล้วก็ มองแป้เขาตรงครับหลาย ตรงกันมากครับพอเอาเขาก็เอาไปมาเอาไปให้เป็ดสันนักทีครับ นี่พี่น้อง นี่จะบอกหอยครับนี่ นี่ครับ บางทีน้องพี่น้องกอบเอากอบเอาพี่น้อง เออ หลายพี่น้องหลาย อยู่ใต้ ต้นหญ้าพี่น้อง เออ นี่ครับ เออ จัง เออหลายหลายหลาย ครับพี่น้องเก็บหอยกันแล้วล่ะครับเอาสำนีนะครับมื้อนี้ ขุสีหนึ่งครับ นี่ครับบอกหอยเชอรี่ครับเอาไปให้เป็ดครับมื้อแรง ไปตั้มใส่โคกครับ ให้เป็ดกินครับ เป็ดไข่ เรียบร้อยแล้วครับ มาเก็บมือละเทือ สองมือเทือหนึ่งก็มีครับไม้นี่นะครับนี่ น้ำไม่ไหลนี่ครับ เก็บมวนครับบัวมันหลาย โอ้หนักเติบหนึ่งเด้อพี่น้องนี่ มันเบาๆเด้อนี่ครับ อ่ะใส่รถซาเล้งเข้าบ่ได้ไม่เมื่อ เออ โอ้ยรถซาเล้ง ครับ เอาไว้พอกันมื้อเช้าครับ